สวัสดีครับ ช่องกานตะลุยการเกษตรนะครับ หรือว่าช่องฮูกานะครับ วันนี้สิมาแซ่ข้าวนะครับ พอดีได้พันธุ์ข้าวมาจากนครพนมครับ มาจากหมู่นะครับหมู่นครพนมนะครับซื้อมาคือกันครับ วันนี้พอดีฝนตกนะครับกะวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ครับฤดูเฮ็ดนาปีครับผม กะเอาข้าวมาแช่น้ำสิไปหว่านมื้ออื่นครับ ของสูตรกานตะลุยการเกษตรนะครับ เพราะว่า ชาวบ้านทั่วไปเพิ่นก็ เอาข้าวแห้งไปหว่านเลยนะครับ แต่ว่าของเฮาเนี่ย ในเมื่อข้าวมีความชื้นนะครับทำยังไงข้าวมีความชื้นเฮาก็ต้องเอามาแช่ มันก็สิงอกได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็มาคัดแยกเพื่อคัดแยกข้อดีของคือเพื่อคัดแยกข้าว ที่เม็ดลีบเม็ดแห้งนะครับ แล้วก็ของเฮา เมื่อคัดแยกแล้วเฮาสิเอาน้ำหมักนะครับขี้หมูนะครับน้ำหมักสูตรพิเศษของ กานตะลุยการเกษตรนะครับ ลงไปผสมกับน้ำนะครับ เพื่อเร่งการงอกการเจริญเติบโต เฮาบ่ได้ มีสารเร่งรากหยังต่างๆครับผม ตัวนี้เป็นสูตรของกานตะลุยการเกษตรครับผม สำหรับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สิไปก่อนครับ วันที่ 10 พฤษภาคมนะครับสิได้ไปประชุมเป็นกกตประธานกรรมการเลือกตั้งอีกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่เห็นเป็นข้าวพันธุ์ก6กข เตี้ยนะครับข้าวเหนียวแล้วก็เป็นน้ำหมักขี้หมูที่เราใช้มีแค่2ตัวครับผมมีแค่2ตัวสำหรับที่ของกานตะลุยใส่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ